เด็กๆ
แซงคำว่าเรา
เด็กๆ เรากำลังทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำเป็นโมเดลของห้องน้ำอัจฉริยะ เป็นห้องน้ำที่จะคอยตรวจจับว่าเอ้ยเนี่ย นักเรียนเนี่ยได้มีการแบบทำประพฤติผิดหรือเปล่าแบบดูดบุหรี่ในห้องน้ำครับผมโดยจะมีตัวตรงนี้ที่เราเจาะไว้เพื่อเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับควันครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวระบายอากาศเพื่อแบบระบายควันออกครับผม แล้วก็จะมีกล้องวงจรปิดที่จะมาเสริมอีก ซึ่งตอนนี้กำลังเขียนโค้ดกันอยู่
โอเค
ก็อาจจะมีไฟมาเสริมด้วยครับ ตอนนี้ตัวงานน่าจะอยู่ได้ประมาณ 60%แล้วครับ
ได้60%
ครับ
คิดว่าจะสำเร็จ แบบเสร็จเลยอะช่วงไหนคะ
อาจจะอีกสักพักนึงแต่ก็น่าจะไม่นานนี้ครับผมเพราะว่ามันจะมีของที่ต้องรอด้วยที่สั่งมาแต่ตอนนี้ก็ถ้าเราของนั้นมาก็น่าจะแบบมันจะเร็วกว่านี้ด้วยครับผมเพราะแบบมันจะแบบพร้อมครับมีอุปกรณ์พร้อม ประมาณนี้
โอเคค่ะ ก็ติดตาม
ก็
กันต่อไป
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
<laughs> ว่า เราจะทำ โปรเจกต์นี้ เสร็จทันไหมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เราจะส่งวันไหนคะ
ก็เราส่งในวันไหน ก่อนวันที่14นะครับ 14
อืม โอเค
กย กันยายนครับผม
<laughs> สู้ๆครูก็คิดว่าพวกเรา
พวกเราต้องทำได้
ทำได้อยู่แล้วนะ